อันนี้ด
อันนี้ดี ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน The Selected นะคะ ที่ ICONSIAM ชั้น สอง นะคะ ซึ่งที่เนี่ยเขาก็จะมีพวกดีไซเนอร์และแบรนด์ไทยต่างๆเนี่ยมารวบรวมอยู่ที่จุดเดียวกันเลย
ใช่เรียกว่า select มาให้แล้วครับผม
แต่ตอนเนี้ยเราอยู่ที่ station LE HORM ค่ะ
LE HORM LE HORM ก็คือน้ำหอมเออ
หอมนั่นเองนะคะ
ครับผมดีไซน์เนี่ยลงตัวมาก ๆ เลยนะครับ
แล้ว packaging ของเขาเนี่ยทำให้เป็นรีไซเคิลมากที่สุดด้วย
อ่า
ดูนี่รักโลกด้วย
และที่สำคัญนะวัตถุดิบของเขานะครับนำเข้าจากฝรั่งเศสและสวิตเซอร์แลนด์ครับผมมีทั้งหมด ห้ากลิ่น ห้า character นะครับบ่งบอกความแตกต่างกันออกไปตามชื่อเลยอย่างเช่น
ค่ะ กลิ่นแรกกลิ่น Swell ค่ะ
ต่อมาเป็นแบบว่า
Nomad อันนี้ก็เป็นกลิ่น Sacred Pear
อย่า
อันนี้นะคะก็ Red Orchard ค่ะ
<laughs>
แล้วอันนี้ก็กลิ่น Pharrell
เอ้ยอย่ามา test กลิ่นกันได้ที่นี่เลยนะครับ The Selected นะครับเออ
ค่ะ ที่ ICONSIAM ชั้น สอง นะคะ
อุ๊ยหอมมากอ่ะ
โอ้ยหอมจริง
กลิ่นผู้ดี
อันนี้กลิ่นผู้ดีอัน
สามารถช้อปปิ้งต่อในแอป ONESIAM SuperApp นะครับ
ใครกำลังดูอยู่ผ่านแอปนะคะ ก็สามารถกดลิงก์ข้างใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ
แล้วในแอปนะครับสามารถไปกด voucher นะครับ ไม่ว่าจะเป็น voucher ส่วนลดนะครับ หรือ voucher ส่งฟรีนะครับ
อันนี้ด
อันนี้ดี
ี